จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ในทุกเส้นทางของชีวิต จะมีบางช่วงเวลาที่เราต้องยอมรับว่า บางสิ่งต้องจบลง ไม่ใช่เพราะเราแพ้ ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ และไม่ใช่เพราะทุกอย่างสูญเปล่า แต่เพราะการจบคือประตูบานหนึ่งที่จักรวาลเปิดไว้เพื่อพาเราไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องกว่า สว่างกว่า และเหมาะสมกับหัวใจของเรามากกว่า การจบมักมาพร้อมความเจ็บ แต่ภายใต้ความเจ็บนั้น มีข้อความบางอย่างที่ชีวิตพยายามจะบอกเรา มันบอกว่า เรากำลังหมดเวลาในบทเดิมแล้ว หมดบทเรียนในความสัมพันธ์เดิม หมดพลังในเส้นทางที่ไม่ใช่ของเราอีกต่อไป และถึงเวลาที่เราต้องคืนชีวิตให้ตัวเอง เพราะถ้าเราไม่ยอมจบ เราจะยังคงเดินวนอยู่ที่เดิม เจอความรู้สึกเดิม และเจ็บในรูปแบบเดิมไม่รู้จบ การจบที่แท้จริงไม่ใช่การตัดใจจากอีกฝ่าย แต่คือการตัดใจจากตัวเราในเวอร์ชั่นที่ต้องทนเจ็บ ทนรอ และทนอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ของเรา เมื่อเรายอมจบอย่างสงบ หัวใจเราจะเริ่มว่าง พลังเก่าจะเริ่มสลาย และพื้นที่ว่างนั้นจะกลายเป็นพื้นที่ที่จักรวาลใช้วางสิ่งใหม่ลงมาในชีวิตเรา สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เส้นทางใหม่ที่ตรงกว่า ผู้คนใหม่ที่รักเราอย่างที่เราเป็น และตัวตนใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิม การจบไม่ได้พาเราไปสู่ความว่างเปล่า แต่มันพาเรากลับมาหาตัวเอง และเมื่อเรากลับมาอยู่ในแสงของตัวเองได้อีกครั้ง การเริ่มต้นใหม่ก็จะงดงามกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง คือการเริ่มต้นจากหัวใจที่ถูกปลดปล่อย เป็นอิสระแล้ว และพร้อมรับสิ่งที่คู่ควรจริงๆ ดังนั้นอย่ากลัวการจบ เพราะทุกการจบคือคำเชิญของจักรวาล ให้เราเติบโต ให้เราเปลี่ยนแปลง และให้เราได้เริ่มต้นใหม่ในแบบที่งดงามกว่าเดิมเสมอ